สวัสดีครับ เรามาแก้ไขหมึกปริ้นไม่ออกนะครับ ของ Canon นะ Canon G2010 นะครับ โปรแกรมที่จะนำเสนอนะครับ ก็จะเป็น Canon ij นะครับ ตัวนี้ครับ คลิกปั๊บนะครับ Canon ij Printer Assistant Tool คลิกเข้าไป
เพจหนูขโมยเอง
แล้วก็คลิกคำว่าดาวน์โหลดครับมานะครับ โหลดมาหรือยัง ตัวนี้ครับ กำลังดาวน์โหลด12 นี้ ดาวน์โหลดมาปุ๊บนะครับ นี่มาแล้วนะครับ ขึ้นแบบนี้มานะครับ แล้วก็คลิก next แล้วก็ยุโรปเอเชีย แล้วก็ถัดไป ประเทศไทย
A4
ถัดไปก็ใช่ นี่ครับกำลังติดตั้งอยู่นะครับ เครื่องปริ้นตัวนี้ก็คือสีไม่ออกนะครับ สีเพี้ยน
Word ได้นี่ Word
สร้างเดสก์ท็อปนะครับ แล้วก็เสร็จสิ้น
เมื่อกี้หนูตั้งเป็น A4 เนี่ย
คือโปรแกรมมันคือตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้ครับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
Canon นะครับ ก็ดับเบิลคลิกนะครับ
ผู้คุย
นี่ฮะ มันจะลองตัวนี้เราต่อเครื่องปริ้นตัวไหนตัวไหนแล้วก็ต้องไปดูนะครับ ตัวนี้วิธีการดูเครื่องปริ้นนะครับ ก็ดูพิมพ์ตัวนี้ครับ แล้วพิมพ์
พิมพ์
คำว่า printer
ตัวอย่าง
PRI นะครับ
ไป
P
นี่แหละตัวอย่างนี่มันจะมี
มันก็เป็นอยู่
P R I
เอาไปตั้งตรงนี้
ตัวนี้นะครับ printer แล้วก็มาคลิกตัวนี้ครับ ก็มาดูครับ อันไหนออนไลน์ อันนี้ไม่ใช่นะครับ ต้องเป็นตัวนี้ครับ เครื่องนี้ Canon ตัวนี้ก็คือ Canon G20 ตัวนี้ครับ แล้วก็พักหน้าจอลง แล้วก็เลือกตัวนี้ครับ ตัวนี้ ก็ตกลงนะครับ เป็นภาษาไทยครับโอ้โหดูง่ายนะครับ
เอามีกรอบก็ได้ไม่เป็นไร
ตอนนี้เรามาเช็คหัวพิมพ์ก่อน ตรวจหัวพิมพ์นะครับปึ๊บ
ติ่ง
ตรวจ
ติ่งแบบ
หัวพิมพ์ มาดูครับว่าหัวพิมพ์สีออกไหมนะครับ
เดี๋ยวมันมีกรอบมาอยู่นะ
นะครับ ตรงนี้อันนี้ นะครับ หัวนะครับ โอเค ใช้ได้ปกตินะครับ ในกรณีที่มีสีผิดเพี้ยนและสีไม่ออกนะครับ
ว้าว
ให้มากด
เลย เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
ตรงนี้ครับผม
ถ้านอน
ล้างระบบหัวพิมพ์นะครับ
ก็ซิ
เขาบอกว่าคุณจะล้างไหมนะครับ
กระดาษกระดาษ
อาจจะใช้เวลา 10 นาทีหรือนานกว่านั้นนะครับ แล้วกดโอเค เราจึงจะใช้งานได้นะครับ โปรแกรมตัวนี้นะครับ มีไว้ประจำเครื่องนะครับ เฉพาะเครื่อง
ไม่มีกระดาษไม่ตั้งค่ากระดาษ
G2010
ไหนนี่เหรอ
แล้วก็ 2020 ก็ได้นะครับ เครื่องนี้นะครับ
นี่กระดาษ
ลองเอาไปใช้ดูนะครับ โปรแกรมนี้
เห็นไหม
ขอบคุณมากครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
หรือว่า